รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับวันนี้ฮอตจริงๆครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าผมจะมีคำถามเด็ดกับหลวงพ่อว่าทำไมวัดสวนแก้ว ไม่ไปสายมูบ้างนะ <laughs> มัวแต่อย่างเงี้ยนะฮะมัวแต่สร้างอาชีพมัวแต่สร้าง เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะก็ทำไมไม่ไปสายมูรวยจะตายนะต้องไปถามหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อครับ ไปสาย
เราไม่อยากรวยแล้วพระพุทธเจ้าตำหนิ ว่ากินข้าวทำงานบ้านเจ้ากินข้าวบ้านนาย แหม มาได้ประโยชน์จากพุทธศาสนาแล้วเอาไปใช้บิดเบือนเนี่ยเราไม่อยากจะถูกตำหนิจากพระพุทธเจ้า
ฮะ
นั้นหลวงพ่อพุทธทาสว่าเวลาจะทำอะไรนะ ให้นึกถามพระพุทธเจ้าก่อนว่าถ้าทำอย่างเงี้ยพุทธเจ้าจะสรรเสริญหรือจะตำหนิ แต่มาว่า ถ้าจะมาเปลี่ยนแนวนะอย่างน้อยสายหลวงพ่อปัญญาสายหลวงพ่อพุทธทาสต้องลุมกระสุนตกอาตมาแน่นอน เพราะเรามาสายเดียวในทางนี้อยู่แล้ว
ครับหลวงพ่อฮะ
สายพุทธศาสตร์ แม้แต่ว่า คุณถามได้ไงเนี่ยเพราะว่า
<laughs>
เมื่อคืนนี้เองเกือบ
ครับหลวงพ่อ
2 ทุ่มแล้ว
โอ้ย
เข้านอนแล้ว
ครับหลวงพ่อ
แต่ยังไม่ได้หลับ ดูข่าวนิดหน่อย
ครับ
ปรากฏว่า มีคนมาเคาะประตู บอกหลวงพ่อหลวงพ่อมีคนต้องการพบหน่อย มีเรื่องเดือดร้อน เราก็ห่มผ้าปิดประตูก็เปิดประตูออกมา ก็มีผู้หญิง คน ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสอง
ครับหลวงพ่อ
ไอ้ผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวอายุน้อย
ฮะ
สัก30อะไรเนี้ย นอกจากนั้นก็50 60ทำมาธุระอะไรคนอายุมากก็บอก ไอ้น้องเนี่ย ผีเข้า
อุ้ยขนลุก
บอกไอ้น้องเนี่ยผีเข้า แล้ว แหมแล้วมาที่นี่ทำไงอ่ะ เราไม่ได้เรียนสายนี้เลยบอกเขาน้องพ่อรดน้ำมนต์ให้หน่อยก็แล้วกัน
อาการก็เป็นไงครับหลวงพ่อนั้น
เขาบอกอะไรมันมาแว่วในหูเรื่อยเลย พอเราจะนอนมันก็มากระซิบ บอกนู่นบอกนี่อะไรจนนอนไม่หลับอ่ะ
ครับหลวงพ่อฮะ
เราก็ทำไงดี แหมมานึกถึง คำพูดบัณฑิตบทหนึ่ง เขาบอกท่านผู้รู้รู้แล้วคงขำแต่เราก็ต้องกระทำเพราะคนโง่ยังมีอยู่ เราจะทำเพื่อให้คนโง่สบายใจเนี่ยทำไงดี
โอ้ย
แต่เราก็ต้องโดนคนรู้ตำหนิ
ครับหลวงพ่อ
เอาละ ก็เลยบอกเอางี้ประนมมือ ข้าพเจ้าจะอยู่กับพระรัตนตรัยอย่างมั่นคงเข้มแข็ง จนกระทั่งพวกผีเปรตวิญญาณทั้งหลายเข้ามาไม่ได้ แล้วก็ทำบอก แล้วเราก็บอกเพียงไป กลับเถอะรับรองตอนนี้ดีแล้วขอให้อยู่กับพระรัตนตรัยนะ ท่องไว้เลยพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ยให้ท่องไว้
ฮะ
ก่อนหลับก่อนนอนวันสามเวลาได้ยิ่งดี พอท่องเสร็จบอกมึงไป กูอยู่กับพระรัตนตรัยแล้ว
<laughs>
ก็บอกอย่างเงี้ย
สูตรไหนก็หลวงพ่อ
เหตุการณ์เฉพาะหน้า
<laughs> อ๋อ
ก็ทำให้คาถาบริกรรมพึมพำไป เสร็จแล้วไป ว่าอนุอยากจะทำบุญสักหน่อย
อืม
เอาที่ใส่บาตรใส่ไปในขันเนี่ย5 บาท 10 บาทแล้วก็ว่างั้นนะ
ครับหลวงพ่อฮะ
ลองเดาที ลองเดาที
ฮะ
ทำมาเท่าไหร่2 ปึกแบงค์ร้อย 2,000 กว่า
หูย
ผีพามาให้ ผีพามา
<laughs> โอ้โหนี่ครับหลวงพ่อครับ
ต้องขอบคุณผีเลย
<laughs> ครับหลวงพ่อ ตอนนั้นยันยังไม่มาใช่ไหมหลวงพ่อ
ยัง
ยังไม่มาเนี่ยหลวงพ่อฮะไม่งั้นเนี่ยก็คงเอายัน
ใช่ ใช่
กันผีตรงนี้ให้แล้วครับหลวงพ่อครับตอนนี้เสร็จหรือยังครับหลวงพ่อครับสำหรับเรื่องยันครับหลวงพ่อ
นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ฮะว้าว ครับหลวงพ่อโอ้โห
สวยแล้วสวย
ครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวจะทำให้ขึ้นเขาจะทำตัวนูน
ฮะ
ให้เป็นตัวนูนขึ้น
ครับหลวงพ่อฮะแล้วตัวของของหลวงพ่อเนี่ย
ให้คนไปให้ตรวจดูหมดว่าถูกต้องไหม
เออ ครับหลวงพ่อ
ตามอักขระ
เออ
มันก็มีหลายสำนักนะ
ครับหลวงพ่อครับ
แต่ก็ทุกสำนักก็ รู้ใกล้เคียงคล้ายคลึงกัน
อ๋อ
ทั้งใต้ทั้งเหนืออีสานอะไรก็ตาม
ครับ
พวกเขมรที่นี่เรามีเขมร เขมรก็มีเรื่องพยัญ
<laughs> ดีดีใช่ไหมหลวงพ่อ
มันรู้เลยเด็กที่นี่
อ่าฮะครับครับหลวงพ่อเออ
เขารู้เรื่องพันนี้
ครับครับหลวงพ่อ
เขมรนี่ก็เมืองเป็นพยัญเยอะ
อ๋อหมายถึงว่าหลวงพ่อเนี่ยเอาคำว่าศีลมาเป็นภาษาขอมแล้วมาใส่อย่างนี้เหรอครับหลวงพ่อ
ใช่แล้วก็รวมทั้งภาษาไทยด้วย
อ๋อรวมทั้งภาษาไทย
ภาษาไทยอยู่ แปลอยู่ข้างๆ
ครับหลวงพ่อฮะ
แต่ศิลป์เนี่ย มันแปลกนะ คนคงนึกเถียง ธรรมดาศิลป์มันจะต้องเป็นสอสลาใช่ไหม
ครับหลวงพ่อ
แต่นี่เป็นสอเสือ เขาบอกอดีตเดิมเนี่ย เขาเขียนศิลป์ต้องเขียนตัวนี้แบบขอมนะ
ฮะ
แต่มาเป็นไทยเราเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นสอสลา
ใช่ อ๋อครับ
เขาบอกว่า พวกที่เขารู้เรื่องนี้ดีเนี่ยเขาจะบอกใช่ถูกต้องแล้วสอเสือเนี่ย
ครับหลวงพ่อฮะ อ๋อฮะอันนี้คือยันที่เป็นรูปแบบนี้เลยใช่ไหมหลวงพ่อและที่เป็นเสานั่นคือเสาอะไรหลวงพ่อที่มีเสาอันหนึ่งเนี่ย
ใช่แบบนี้เลย
อันนี้
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ครับหลวงพ่อ
ก็นี่ไงตรีรัตนะนี่ไง
อ๋อนี่เหรอ
นี่แหละคือศีลสมาธิปัญญา
อ๋อ อ๋อนี่ไงอ๋อครับหลวงพ่อฮะ
เนี่ยรูปเดียวกัน
ครับหลวงพ่อผมเรียกว่าเสาที่อยู่ข้างหน้าเสา
ยัง เดี๋ยวพูดหน่อย
ครับหลวงพ่อฮะ
เดี๋ยวพูดหน่อย
เป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อเสาข้างหน้าตอนนี้เป็นทำถึงไหนแล้ว
คุณลองเดาที่ตอนนี้มีคนเป็นเจ้าภาพไปกี่ต้นแล้ว
โอ้ยมากันแล้วอ่าฮะ
4แล้ว
สี่แล้วหลวงพ่อ
รู้สึกว่า อีกต้นหนึ่งก็เหมือนกับ จะเอาไปแล้ว
โอ้ครับหลวงพ่อ
ไม่น่าเชื่อ
ครับ
500,000 มารอแป๊บเดียว
โอ้โห
ต้นละแสนละแสนละแสน
ครับหลวงพ่อ
คนโทรมาจองโอนเงินมา ไม่น่าเชื่อ
มีชื่อสลักไว้ไง
อยากมีใช่
ครับ
มีชื่อสลักด้วย
ครับหลวงพ่อ
ใครจากต้นศีลต้นสมาธิต้นปัญญาเอ้ยต้นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา
ครับ
คนบอกอยากได้ต้นปัญญา บอกโยมปัญญามากแต่ขาดสติก็ไม่ดีนะ
<laughs>
<laughs> นั้นมันดีทุกข้อทุกต้นแหละ
ครับอย่างนี้ต้องขยายเสาหรือเปล่าหลวงพ่อไปอยู่
ไม่ได้ขยายเดี๋ยวหาว่าเราพระงก <laughs> เดี๋ยวเป็นพระงก
<laughs> ก็จะมีเฉพาะแค่ด้านหน้า
แค่นั้นเอาแค่นั้นแหละ
ครับหลวงพ่อแล้วจะ
เพื่อไม่ให้ออกจากเดิมต้นเดิมต้นคิดเนี่ยมาจากสวนโมกจากหลวงพ่อพุทธทาส
อ๋อ
ท่านบอกว่าชาวพุทธ ไม่มีพลังนี้แล้วก็เป็นชาวพุทธที่ดีไม่ได้ พลังศรัทธาพลังวิริยะพลังสติพลังสมาธิพลังปัญญา5 พลังเนี่ย
ครับ
เราก็เลยโอ้ใช่ บางคนบอกเอาอริยมรรค8สิจะได้เพิ่มอีก3
อืม <laughs> หลวงพ่อว่าไงครับ <laughs> ครับหลวงพ่อแล้วจะเสร็จเมื่อไหร่ครับหลวงพ่อจะได้
ไม่เอา จะลงมือทำจริงๆเนี่ยนะ ออกพรรษา
ออกพรรษา
ก่อนปีใหม่ลงมือ
ครับหลวงพ่อ
จะเสร็จแน่นอนก็คือ ไม่เกินเดือนมกรา
อืม
จะทำให้เสร็จเลย
ครับหลวงพ่อคุณพ่อออกแบบไว้แล้วอะไรนะ
ใช่ จะทำหามรุ่งหามค่ำเลยอะ
ครับ พร้อมกับสถานที่ ละแวก
หมอกเรียบร้อยแล้วถนนแล้วถนนทำแล้วพอทำนี้ก็ตอกเสาเข็มสองข้าง
ฮะ
ก็สบายเลย
ครับหลวงพ่อฮะ
จะต้องตอกแบบไม่ให้สุด เพราะว่าน้ำหนักมันจะอยู่ตรงเอาดินขึ้นไปด้วย
โอ้เป็นอย่างนั้น ฮะ
ดินเนี่ย จะผูก ปลูกแล้วมันก็พันเสาไอ้พวกไม้เถาอะ
ครับ
ไม้เถาไม้ดอกอะไรเงี้ย
ครับหลวงพ่อฮะ
ข้างบนเนี่ยรับน้ำหนักประมาณ5 ตันอะ5 ตันถึง10 ตัน
อืม
เพราะนั้นเสาต้องใหญ่คานต้องใหญ่ คานต้องใหญ่แล้วก็มีกำแพงสูงใส่ดินเพื่อไอ้พวกต้นกระดุมทองกระดุมเถา
อืม
อะไรนี่มันห้อยมาดอกเหลืองๆอ่ะ
ครับหลวงพ่อฮะอืม
คือจะไม่มีในประเทศไทย จะมีวัดสวนแก้วมีซุ้มประตูเข้าวัด แห่งแรกเลย
อืม
ใช่
โอ้ครับหลวงพ่อ
แล้วก็ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะทำรูปอะไรดี ที่ ป้ายธรรมดาป้ายวัดก็จะอยู่เช่นกำแพงวัดโค้งอย่างนี้ใช่ไหมป้ายจะอยู่ตรงในนี้ใช่ไหม
ครับหลวงพ่อ
ของเราป้ายจะยื่นออกไป
โอ
เพราะว่ารถวิ่งเนี่ย
้
จะเห็น
เออครับครับหลวงพ่อ
เลยจะเห็นเลย
เออก็คือเขาจะได้เห็นว่าเออมาจอดอะไร
ใช่ใช่
ด้านหน้ามีขายของอะไรบ้างหลวงพ่อ
โอ้ยทำไอ้นั่นแล้วทำร้านของที่ระลึก
เออ
ขายของที่ระลึก
ครับหลวงพ่อฮะ
แต่ จะมีทุกอย่างนะเพราะว่าตอนนี้เราระดมกันปลูกผัก และผักที่นั่นต่อไปนะ
อืม ฮะ
เช่นผักบุ้งเนี่ยจะไม่ขายพริกนี่ไม่ขาย
เอาไหมหลวงพ่อ
ใส่ตู้หยอดแล้วแต่หยิบแล้วแต่หยอด
โอ้ดีจังเลย
แต่ก็มีคนเฝ้านะ
ครับ
ไม่ใช่วนหยอดไอ้วนหยิบแต่ไม่หยอด
<laughs> เออครับหลวงพ่อครับเนี่ยแล้วก็จะไม่พูดกันไม่ได้เรื่องของผลไม้ครับหลวงพ่อครับนะฮะเพราะว่าเนี่ยที่นี่คือเด่นเรื่องผลไม้เด่นเรื่องของการสร้างอาชีพอย่างนี้ครับหลวงพ่อ
แม่ตอนนี้เราปลื้มใจนะ
ฮะ
เราคิดว่าอาชีพตัวใหม่ๆที่เราไม่เคยคิดไม่เคยสร้าง
ครับ
ไม่เคยทำนี่ฝีมือประดิษฐ์
ฮะ
และวัตถุดิบพวกเตยหอมพวกบานไม่รู้โรย
ฮะ
ของเราบานเลย
ฮะ
มีแต่เพียงนั้นนั่งประดิษฐ์โอ้คนเราเนี่ยนะ
ฮะ
จิตมันผูกพัน ทำอะไรมันเพ่งจะไหนใส่ยังไงยังไงยังไงเนี่ย
ฮะ
มันจะไม่ค่อยมีอารมณ์ทะเลาะกันนะ ธรรมดาพวกแม่ขาวพวกนะ
<chuckles> จริง โอ้
ถือศีลเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรทำไม่ได้สวดมนต์เดี๋ยวก็นั่งสวดมึงสวดกูกัน
เออ
ไม่ได้เรื่องแล้ว
<laughs> ครับหลวงพ่อฮะ
เราก็เลยให้ทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ทำไอ้นั่น
อืมอันนี้คือถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของที่วัดสวนแก้วเลยครับหลวงพ่ออ่าฮะ
ใช่ใช่ ไม่เอี่ยมเลย
ฮะ
พึ่งเนี่ยวางออกอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
คนมาฟังเทศ
ครับ
เชื่อไหมขายได้ 1,200 1,300 วันเดียวอ่ะ
หุย ฮะหลวงพ่อ
ทำใส่ถาดกระจาดใหญ่ๆบอกใครอยากได้หยิบเอาหยิบแล้วก็หยอดหยิบแล้วก็หยอด
ครับหลวงพ่อ
ไม่น่าเชื่อนะ
อืม
ถ้าวันหนึ่งได้ทำเนี้ยได้พันนะ
ครับ
ต่อไปต้องได้เป็นวันละหมื่นเพราะอะไร เราก็จะไปวางข้างหน้าที่ร้านชำร่วย
อ่า
ประดิษฐกรรมอะไรเนี่ยก็หยิบเอาใส่เอาหยอดเอา
ครับหลวงพ่อฮะ
เพราะต้นทุนเราไม่มีอ่ะ
อืม ครับ
ต้นทุนไม่มี
วันที่6
แม่ขาวก็ไม่ต้องจ้าง
<laughs> ครับหลวงพ่อ
บอกว่าถ้าทำสวยๆเดี๋ยวเลี้ยงอาหารดีๆ
อ่า อ่าครับหลวงพ่อ เดี๋ยวผมจะโดนท่านผู้ชมว่าแน่ๆครับหลวงพ่อเพราะว่ามีจดหมาย จากท่านผู้ชมมาครับหลวงพ่อครับนะฮะว่าวันนี้เนี่ยฮะ มีท่านผู้ชมสอบถามมาครับหลวงพ่อครับว่า เจ้ากรรมนายเวรคืออะไรกันแน่ครับหลวงพ่อครับมันจะมาฆ่าเรามันจะมาด่าเราหรือเปล่าอะไรยังไงในชาตินี้ครับหลวงพ่อ
ถ้า คนเก่าๆ ก็อาจจะเชื่ออีกแบบหนึ่งคนแบบใหม่ เชื่อไม่ตรงกันก็ได้ บางคนบอกเจ้ากรรมนายเวรคือเจ้าที่เจ้าทาง
อืม
เจ้าของที่เจ้าของทางเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
แต่เจ้ากรรม คือกรรมที่เรากระทำแล้วเนี่ย มันเหมือนเราไป ลดตัวไปเป็น ลูกจ้างหรือเป็นลูกน้อง ให้กรรมเนี่ยมันคอยชี้ชะตา ก็ถึงจะเป็นเจ้ากรรม นายเวร
อืม
เป็นนายเวรเพราะฉะนั้นเราเวลาทำบุญทำทานเนี่ยก็มักจะบอก ขอแบ่งส่วนบุญนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรจงได้อย่าตามมารังควานลงโทษลงทันอะไรเลย ก็ ต้องบุญปัดให้หน่อย ใครๆก็ว่าบุญมาทำช่วยให้หน่อย
อืม อ
เรียกืบุญมาช่วยอย่าให้เจ้ากรรมนายเวรมาตามบีบคั้นกลั่นแกล้ง
ม ครับหลวงพ่อฮะ
ก็บอกตามดักเดิมเนี่ย มันมีอุปถัมภกกรรมกับปุปปีลกกรรม
อ๋อ
ถ้าเราสร้างการช่วยเหลือเจือจนอบอุ้มอุปถัมภ์ค้ำชูใคร ก็เรียกว่าอุปถัมภกกรรม
ครับหลวงพ่อ
ส่วนปุปปีลกกรรมคือไอ้กรรมฝ่ายที่มันคอยมาตามบีบคั้นกลั่นแกล้งเนี่ย
อืม
ให้ต้องมีอันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ มากทุกข์มากโศกบุญซ้ำอะไรที่เขาเรียกว่า ไอ้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
ครับหลวงพ่อ
เขาก็ บริกรรมภาวนา บอกว่า อย่าให้มาตามรังควานเลย ก็แบ่งบุญแบ่งส่วนกุศลไปให้ มันก็เป็นอุบายอย่างหนึ่งที่จะทำให้คนเนี่ย
อืม
ใกล้ชิดบุญไว้ เจ้ากรรมนายเวรจะได้ไม่มาเล่นงาน
อืม ครับหลวงพ่อฮะ
ถ้ามัวแต่สร้างเวรสร้างกรรมเนี่ย
อืม
ใครก็ช่วยไม่ได้
อืมครับ
ก็เป็นเหยื่อของเจ้ากรรมนายเวรไป เพราะว่า
โอ้คนโบราณก็เลยสร้างภาพขึ้นมา
ใช่
ว่าเขามาตามนู่นนี่นั่นฮะมีอีกหนึ่งจดหมายครับหลวงพ่อครับนะฮะวันนี้เนี่ย
ใช่
เราชดใช้กรรมครับหลวงพ่อแค่ฟังก็เหนื่อยแล้วหลวงพ่อ
พูดถึงว่าถามว่าเกิดมาทำไมก็เกิดมาใช้กรรม
อืม
กรรมเก่าแล้วไปทำกรรมอะไรไว้อะ ไม่รู้ แล้วใช้ไปได้เท่าไหร่แล้วอะ
อืม
แล้วยังเหลืออีกเท่าไหร่ที่ต้องใช้ ไม่รู้
<laughs>
เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยตรัสว่า อย่าเชื่อแต่กรรม ต้องเชื่อความเพียร ที่จะอยู่ให้เหนือกรรม กรรม วาทีกับวิริยะวาที คือเชื่อกรรม เอาละดีแต่ถ้าเชื่อกรรมแล้วจำนนต่อกรรมแล้วก็ปล่อยไปตามยถากรรม
อืม
อันนี้จะเสียเลยมันต้องมีความเพียรให้อยู่เหนือกรรม
อืมครับหลวงพ่อ
ออกจากกรรมที่ไม่ดีให้ได้
อืมครับหลวงพ่อครับ
ด้วยความพยายามวิริยะอุตสาหะ
อืมนี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือครับ
ถ้าเราปล่อยไปตามยถากรรมนี่เสร็จเลย
ครับหลวงพ่อฮะ
ทำไมไม่ทำนั่นทำนี้ไม่ได้กรรมเก่าเราต้องปล่อยไปตามยถากรรม
อืมครับหลวงพ่อ
ไม่พัฒนาเลย
อืมครับ
ชีวิตเนี่ยมันพัฒนาได้
อืม
ไม่มี กรรมเก่าจะมากดทับเรา ถ้าเราทำกรรมใหม่ดีขึ้นดีขึ้นมันไอ้กรรมเก่าเหมือนม้าดำ
ครับหลวงพ่อ
ไอ้กรรมใหม่นี่เหมือนม้าขาว พยายามให้ม้าขาววิ่งแซงไอ้ม้าดำให้ได้ ไอ้กรรมดี
ครับ
แซงไป
ครับหลวงพ่อฮะ ผมอยากให้หลวงพ่อสรุปเรื่องของที่ผม เปิดหัวเรื่องไว้สำหรับในเรื่องว่าวันนี้วัดสวนแก้วไม่สายมู
รับประกันได้ถ้าชีวิตอาตมาอยู่แต่ว่าถ้าอาตมาตายแล้วมันก็ไม่แน่เจ้าวาดองค์ใหม่ๆก็อาจจะเปลี่ยนแปลง ยิ่งอาตมาเห็นวัดบางคลาน เป็นต้นแบบที่เกิดเรื่องมากมาย เมื่อวานเห็นว่าชาวบ้านลุมขับไล่สวกิติศักดิ์ และอีกพวกหนึ่งก็มาโอ้ยชุดดำชุดอะไรก็ไม่รู้ ผู้ว่าก็โดน กระแทกแดกดัน ไม่น่าเชื่อ ว่า เกิดวัดแบบนี้ในประเทศไทยได้ยังไง ก็เป็นเพราะหลวงพ่อองค์ก่อนหลวงพ่อเงิน ท่านเดินสายมู ปลุกเสก เครื่องรางของขลังไว้จำหน่ายได้เป็นพันล้าน คนก็แย่งผลประโยชน์กัน แต่ถ้าอาตมาตายเนี่ย จะไม่มีใครมาแย่งสบงจีวรสักชิ้นหนึ่ง เพราะว่ามันรู้แล้วพระองค์นี้ไม่เอาเรื่องขลังเรื่องศักดิ์สิทธิ์ มันจะทำให้อาตมา คิดว่าวัดสวนแก้วไม่มีเรื่องแย่งผลประโยชน์ จากเครื่องรางของขลังแน่นอน เพราะฉะนั้นใครจะมาอ้อนวอน ให้ทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับเรื่องสายมูเนี่ย จะไม่ทำเด็ดขาดแต่จะทำ ก็ต้องขอย้ำ <coughs> ทำแนวใหม่เลยพลิกแนวกันเลย ต้องทำผ้ายันกันโจรสามก๊กคือโลภโกรธหลงด้วยศาสตราสามอันคือศีลสมาธิปัญญา ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย ถามว่าประโยชน์ตรงเป๊ะกะที่พระพุทธเจ้าสอนไหม พุทธเจ้าบอกไอ้โจรฉกรรจ์สามก๊กนี่คืออกุศลมูล มันเป็นที่เพาะที่เกิดที่งอกงามของฝ่ายบาปฝ่ายชั่วฝ่ายเลวฝ่ายกรรม แต่ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มันเป็นฝ่าย สะกด เรียกว่าระงับยับยั้ง หรือพูดง่ายๆถึงขั้นสูงสุดไอ้โจรฉกรรจ์ตายเรียบ มันจะเป็นไง มันก็มีความสุขกันทั่วหน้า คอยติดตามไม่เกิน1 เดือนพายันชุดนี้เพราะไม่ต้องเข้าพิธีเสก คนเสกคือคนที่ได้ไปเสกเองที่บ้าน เสกเองขังเอง พระเสกไม่แน่นอนเดี๋ยวพระขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเสกมันก็ไม่ขังหรอก เอาเนี้ยแน่นอน
ท่านผู้ชมครับนี่คือความสุดยอดของธรรมะ ผมมาที่วัดสวนแก้วนะฮะผมไม่เริ่มต้นจากการขอเลยแต่ผมมาที่นี่เพื่อคิดจะเอาธรรมะแล้วกลับบ้านครับนะฮะสำหรับสิ่งดีๆของที่วัดสวนแก้วครับกราบนมัสการลาแล้วครับหลวงพ่อครับครับ
เจริญพร
ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่วัดสวนแก้วครับของหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับและอยู่กับคุณเก๋ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของเนื้อที่ที่เพิ่มขึ้นของที่วัดสวนแก้วในตอนนี้ครับเพิ่มขึ้นจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะตอนนี้
5 ไร่ค่ะ 5 ไร่กว่า
5 ไร่ ซึ่งหลวงพ่อไม่ได้ซื้อมาเป็นเงินสด
ใช่
ถูกไหม
ต้องใช่ค่ะ
โอ้จริงๆหลวงพ่อเนี่ยท่านมีความจำเป็นในส่วนในเรื่องของอะไรบ้างอะสำหรับเนื้อที่เนี่ย
ตอนนี้ที่จอดรถค่ะ
เรื่องของที่จอดรถใช่ไหมโหนี่เป็นที่
ใช่หลวงพ่ออยากทำที่จอดรถแล้วก็เปิดทางให้เข้าสะดวก
อ่าฮะ
กับคนที่จะมาแสวงบุญ
อ่าฮะ
มาทำบุญ
อืม
หรือว่าจะมาบริจาคของอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
จะได้สะดวก
โอ้เป็นของจำเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ที่จอดรถมันไม่พอ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ป่ะหรือยังไงเหรอ
ใช่ค่ะ เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์คนจะเยอะ
อ่าฮะ ครับ เพราะว่านี่คือเนื้อที่ที่ดินแปลงใหม่เลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะซึ่งอยู่ด้านหน้า
ใช่ค่ะ ติดถนนค่ะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยมีการปรับพื้นที่กันแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อครับตอนนี้ปรับพื้นที่ไปถึงไหนแล้วฮะ
ก็ตอนนี้กำลังเทปูนทำทางเข้ามาอยู่ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้เนี่ยนั่นแหละก็คือว่าเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าหลวงพ่อก็ไม่ได้ซื้อเป็นเงินสด
ใช่
อันนี้ถ้าไม่ซื้อเงินสดก็เรียกว่าเป็นเงินผ่อน
ใช่ค่ะ
โอ้โหเอาแล้วอ่าฮะงานนี้หลวงพ่อทำยังไงอ่ะ
ก็ผ่อน3น่าจะ3ครั้งอะค่ะ
อ่าฮะ
3งวดแล้วก็
ครับ
ต้องญาติโยมช่วยเนาะ
อ่าฮะเพราะจริงๆเนี่ยก็เพื่อญาติโยมมาแหละ
ค่ะ ใช่ เพื่อญาติโยมจะได้เข้ามาทำบุญหรือแสวงบุญหรือมาบริจาคของได้สะดวกขึ้นนะคะ
เพราะ ใช่ ใช่ อ่าฮะเพราะจริงๆแล้วเนื้อที่ของหลวงพ่อมันไม่ใช่แค่ทำบุญอย่างเดียวนะจริงๆเนี่ยเอาพวกผลไม้เนี่ยมาฝากให้หลวงพ่อขายยังได้เลย
ใช่หลวงพ่อช่วยชาวสวนรอบวัดเยอะค่ะ
ใช่ไหม เนี่ยก็คือว่าเนื้อที่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาแบบว่า มาทำบุญอย่างเดียวถูกไหมฮะมาเนี่ยเอาผลไม้มาหลวงพ่อมาขายแล้วทีนี้เนี่ย
ใช่
ในส่วนนี้เนี่ยแล้วหลวงพ่อจะเขาเรียกว่าต้องหาเงินกันแล้วล่ะ
ใช่
งานนี้งานหนักของหลวงพ่อแล้วล่ะ
ค่ะ
อ่าฮะตอนนี้เนี่ย เราจะทำยังไง จะช่วยหลวงพ่อกันยังไงสำหรับในการไป
ก็ตอนนี้ก็มีกระบอกนะคะ
อ่า
คุณก็นำกระบอกไป แล้วก็ไปหยอดให้เต็มกระบอก
อ่าฮะ ครับ
ค่ะแล้วก็มาถวายหลวงพ่อ
อืม อ่าฮะ
หลวงพ่อก็จะมีของแลกเปลี่ยนอีก ถวายกระบอกเสร็จหลวงพ่อก็ให้อาหารบุญไปคือผักผลไม้
อ่า ผักผลไม้
กลับไปทานค่ะ
โอ้เมื่อกี้นี้ถูกไหมฮะเป็นสังฆทานผลไม้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยที่ผมถือเนี่ยไม่ใช่ ไอ้ข้าวเหนียวไอ้กระบอกข้าวเหนียวนะ
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมมาเดินเข้ามาเดี๋ยวถามมาเอ้กระบอกข้าวเหนียวอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยจะเอาไปกินที่บ้านไม่ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยนี่คือยิ่งกว่าข้าวเหนียวกระบอกอีก่
ฮะ ค่ะ ใช
นะฮะก็คือว่าเราสามารถที่จะหยอดเงินในแต่ละวันแต่ละวันบาท2บาทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อที่ว่าสะสมบุญแล้ว พอเต็ม
ก็มานำมาถวายหลวงพ่อค่ะ
นำมาถวายหลวงพ่อ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะนะฮะ
มาได้ทุกวันค่ะ
มาได้ทุกวัน
ค่ะ
นะฮะที่สำคัญนะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะ พอเต็มนะฮะแล้วก็ถวายกับหลวงพ่อและหลวงพ่อก็จะมีผลไม้ให้ด้วย
ใช่ ก็คือกลับมาไม่มือเปล่ากลับไปก็ยังไม่มือเปล่าอีกก็มีของกลับไป
ต้องมีของกลับไปเนี่ยนะฮะไม่มีที่ไหนแล้วครับนอกจากที่วัดสวนแก้วนะฮะยังไงก็ต้องฝากท่านผู้ชมนะฮะสำหรับในส่วนในเรื่องของการสะสมบุญนะฮะเพราะว่าเชื่อเลยนะฮะท่านผู้ชมครับการที่ท่านผู้ชมนะฮะถวายปัจจัยเพื่อเป็นเนื้อที่ของทางวัดเนี่ย
ใช่ ค่ะ
บุญติดตัวกันทุกวันเลยนะท่านผู้ชมนะฮะบุญติดตัวทุกวันเลยนะฮะแหมขอบคุณมากครับคุณเก๋ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ